นี่ครูกุ้งจะพามาดูสวนยางที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ ดูสวนนี้ใช้ยาเร่งมาก่อนนะคะ และสุดท้ายก็มาใช้ปุ๋ยน้ำของเราแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะให้น้องกรีดให้ดูนะคะ โอเคค่ะกรีดเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้ยาเร่งมาเยอะแล้วก็ยางก็จะทำให้โทรมแล้วก็ตายเยอะมาก นะคะ แล้วมา ใช้ปุ๋ยน้ำของเราก็สามารถทำให้น้ำยางกลับคืนมาได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ใช้ยาเร่งมานานๆค่ะ เรามาดูใกล้ๆเลยนะคะ
มีดสามได้ครับเนี่ย
อันนี้กี่มีดคะ
มีดสามครับ ตั้งแต่เปิดหน้ายังไม่เข้ารอบเลยครับ
อ๋อ มีดที่สามนะคะ
ออกดีมากครับ
นี่ค่ะ เปลือกยางเป็นไงคะนิ่มไหม
นิ่มครับ กรีดแค่นิดเดียวครับ
กรีดนิดเดียวนะคะ ดูหน้าดูเปลือกยางหน้าหนานะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ ใช้ปุ๋ยน้ำแล้วหน้ายางก็จะเป็นสีนวลๆนะคะ โอ้โห ดูดูดูนี่ค่ะ เปลือกยางจะหนามากเลย เราสังเกตดูนะคะ ส่วนนี้เคยใช้ยาเร่งมาก่อนนะคะ แต่ก่อน ใช้ยาเร่งมาแล้วก็มาเปลี่ยนใช้ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ไปดูอีกต้นหนึ่งดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง โอ้โห ไหลดีมากเลยค่ะ ไหลตึ้มๆเลยค่ะ ค่ะ เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเรา เดี๋ยวเราจะถามน้องว่าใช้กี่รอบนะคะกรีดเลยค่ะน้อง ค่ะ เราจะให้น้องกรีดให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยน้ำของเราไม่ใช้ยาเร่งแล้วนะคะ ค่ะ ก็ดูเอานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูเปลือกยางสิคะทุกท่าน ยิ่งใช้ยางยิ่งสมบูรณ์นะคะ นี้ยางจะไม่เอาแล้วนะคะ เพราะว่าใช้ยาเร่งเยอะ ค่ะ นี่เลยนะคะ ดูเอาเองก็แล้วกันไม่มีโม้ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ เปลือกยางดูสิคะยังหนาอยู่เลยนะคะ ขนาดกรีดออกตั้งเยอะแล้วนะคะ
กินแค่มิลเดียวเองครับ
กินมิลเดียวนะคะ
นะครับ
อันนี้เราใช้ปุ๋ยน้ำกี่รอบแล้วคะโอ้โหนิดเดียว
กรีดกินแค่นี้เองครับ มิลเดียวครับ
นิดเดียวค่ะ เห็นไหมคะ ยางได้เยอะมากเลย น้องนุใช้ปุ๋ยน้ำกี่รอบแล้วต้นนี้นะ
รอบแรกครับ เพิ่งมาเปิดครับ
เพิ่งมาเปิดค่ะ
ตั้ง ตั้งแต่เปิดยังไม่เข้ารอบแล้วครับ แต่ว่าไหลดีตลอดครับ
อืมอันนี้กี่มีดคะที่กรีดไว้เนี่ย
นี่มีดสองครับ
อันนี้มีดสองนะคะ
อ่ากรีดเมื่อคืนแล้วก็มากรีดซ้ำอีกนี่ครับ
อ๋อกรีดแต่เมื่อคืนมากรีดซ้ำอีกนะคะดูเอาก็แล้วกัน
ครับแต่ก็ยังไหลดีเลยครับ
เห็นไหมคะ ยังไหลดีอยู่นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ใช้ปุ๋ยน้ำไปแค่รอบเดียวนะคะ แล้วก็ได้ประมาณนี้ แล้วเปลือกยางเป็นไงคะ นิ่มไหม
ตั้งแต่เริ่มทานี่ครับดูมันเริ่มเขียวขึ้นมานี่ครับ
อืม
หน้ามันเขียวขึ้นมานี่ครับนี่ครับ
อืม น่เห็นไหมคะ เริ่มทาหน้าก็เขียวขึ้นที่เป็นแผลที่กินแก่นก็หุ้มเร็วนะคะ จะทำให้ยางหุ้มเร็ว ท่านไหนอยากใช้ก็ติดต่อ inbox มาหาครูกุ้งได้นะคะ มีคำถามอะไรก็สอบถามได้ ที่เป็นเชื้อราก็เป็นปกติใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าเป็นเชื้อราก็ดีขึ้นจนเป็นปกตินะคะ โอเคค่ะ สนใจติดต่อ inbox มาค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ